สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่กันที่โชว์รูมนิสสัน SK ชัวสาขาบางบัวทองค่ะ วันนี้ค่ะ อาจิมาพร้อมกับรถคันนี้เลยค่ะ รถคันนี้ที่แสนสุดพิเศษค่ะ คือตัว NISSAN NAVARA king cab SL เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทค่ะ พิเศษค่ะสำหรับท่านผู้ชมที่รับชมผ่านทางช่องอาจิ New Car Family ของเราค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาท ผ่อนเพียง 8,910 บาท 84 งวดค่ะ และที่สะดุดตาค่ะ จะได้ชุดแต่งอลังการแบบนี้ทั้งคันเลยค่ะ เดี๋ยวอาจิจะพาทุกท่านไปรับชมค่ะ ว่ามีชุดแต่งอะไรบ้างค่ะ มิติตัวถังของรถคันนี้ค่ะ ความยาวอยู่ที่ 5,220 มิลลิเมตร ความกว้าง 1,850 มิลลิเมตร ความสูง 1,775 มิลลิเมตรค่ะ เดี๋ยวอาจิพาชมตั้งแต่ด้านหน้าเลยค่ะ ด้านหน้าตัวรถค่ะ กระโปรงด้านหน้าค่ะ นอกจากจะเป็นสีแดงแล้วค่ะ ยังเป็นสติกเกอร์สีดำตัดตรงกลาง และปีกด้านข้างค่ะ นี่เลย กระจังหน้าดีไซน์สวยสีดำค่ะ ตกแต่งด้วยขอบที่เป็นสีดำเช่นเดียวกัน ด้านล่างค่ะ กันชนด้านหน้าค่ะ จะเป็นสีดำตัดกับตัวสีเทาด้านหน้าค่ะ เพื่อให้รถดูดุมากยิ่งขึ้น ไปดูด้านข้างกันค่ะ ด้านข้างค่ะ ที่อาจิได้บอกไปค่ะว่าชุดแต่งตรงไหนบ้าง ดีไซน์สวยแบบไหน นี่เลยค่ะ ซุ้มล้อสีดำทำให้รถดูโปร่งมากยิ่งขึ้นค่ะ ล้อค่ะ เป็นล้อแม็กสีดำสวยเท่สุดๆไปเลยค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นขนาด 16 นิ้วค่ะ สเปคยางอยู่ที่ 265/70 ขนาด 16 นิ้วค่ะ ด้านหน้าจะเป็นดิสเบรกพร้อมช่องระบายความร้อนค่ะ สวยมากๆเลย และที่สำคัญค่ะ เส้นสีดำที่เราเห็นตรงนี้ค่ะ เขาก็ได้ตกแต่งลายสติกเกอร์ให้อย่างสวยงามค่ะ กระจกมองข้างค่ะ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลย ด้ามจับเปิดประตูค่ะ ตัวนี้จะเป็นสีดำค่ะ แล้วเขาเพิ่มตัวกรอบตัวจับที่เป็นฟอนต์ของนาวาร่าสีดำมาด้วยค่ะ ด้านบนค่ะ คิ้วกันศาสตร์ค่ะ ตัวนี้ก็จะมีอยู่ในชุดด้วยเช่นเดียวกัน ด้านล่างค่ะ ปกติจะเป็นพื้นบันไดที่เป็นสีดำค่ะ จะเป็นอีกแบบหนึ่งแต่อันนี้จะเป็นแบบเหล็กเลยค่ะ เพื่อให้เราได้ออฟโรดได้อย่างสนุกสนานมากๆเลย แล้วขึ้นไปด้านบนได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ก็จะมีตัวฟอนต์ให้ คือต้องเห็นของจริงค่ะ บอกว่าสวยมากๆ และเท่สุดๆไปเลย ตัวนี้จะเป็นตัวแคปค่ะ และอีกชิ้นหนึ่งค่ะที่อาจิบอกว่าได้ในชุดนี้ไปแล้วคุ้มมากๆเลยตัวเป็นตัว roll bar เหล็กค่ะ เคาะยังแบบ ได้ยินเสียงเลยเป็นสีดำแล้วก็จะมีตกแต่งด้วยตัวฟอนต์ของสำนักแต่งของเขาค่ะ ได้ใหญ่ๆแบบนี้เลย ถังน้ำมันเชื้อเพลิงค่ะขาดไม่ได้ค่ะตัวนี้จะเป็นดีเซลค่ะก็จะรองรับ B7 B10 B20 ค่ะ ล้อด้านหลังค่ะก็เช่นเดียวกันจะเป็นล้อแม็กสีดำสวยขนาด 16 นิ้วเช่นเดียวกันค่ะตัวสเปคยางก็จะเป็นเบอร์เดียวกันเลย 265/70 ขนาด 16 นิ้วด้านหลังจะเป็นดัมเบรกค่ะแม็กสวยมากๆเป็นสีดำแบบนี้เลย ตัวฝาครอบดุมล้อก็จะเป็นสีดำเช่นเดียวกัน ด้านหลังเขาก็ตกแต่งตัวชุดซุ้มล้อสีดำให้เหมือนกันค่ะ สติกเกอร์ Black Edition ที่มาอยู่ในรุ่นอยู่แล้วค่ะ <laughs> แล้วที่สะดุดตาและก็สะดุดขาของอาจีบ่อยมากเลยก็คืออันนี้ค่ะจะเป็นกันชนเหล็กด้านหลังค่ะสีดำแบบเท่มากๆเลยค่ะ แล้วก็จะมีตัวหูเกี่ยวให้ค่ะ สีสวยมากแล้วก็ทนทานแข็งแรงแน่นอนค่ะ มีไฟส่องกรอบป้ายทะเบียนให้ด้วย คือชุดนี้คุ้มค่าราคาที่เสียไปมากๆค่ะ เดี๋ยวอาจีเปิด ตัวกระบะด้านหลังให้ ตัวนี้ค่ะ เป็นแม็กไลเนอร์ของทางนิสสันเองเลย มีที่เกี่ยวของให้4จุดค่ะ อยากขึ้นไปด้านหลังมากเลย มาทางฝั่งของคนขับค่ะทางฝั่งคนขับก็เช่นเดียวกันเลยนอกจากจะ มีตัวจับที่เป็นสีดำแบบนี้ ช่องเสียบกุญแจ ตัวที่เขาแต่งตกแต่งเพิ่มมาให้เป็นตัวฟอนต์ของนาวาร่าคิ้วกันศาสตร์ด้านบนนี่ค่ะบันไดด้านข้าง ที่เป็นบันไดเหล็กค่ะ มีเหมือนกันเลยทั้งสองฝั่ง เปิดเข้ามาภายในค่ะในห้องโดยสาร ทางฝั่งด้านนี้ก่อนเดี๋ยวจะให้ดูทางฝั่งประตูด้านนี้ก่อนเนาะก็จะมีตัวเปิดตามปกติของเขาทั่วไป ที่เขาบอกมาเลยค่ะว่าหนังตรงนี้ค่ะเราสามารถเปลี่ยนสีได้นะคะขึ้นอยู่กับความชอบของท่านผู้ชมและลูกค้าเองเลย มาทางฝั่งด้านนี้ค่ะ ในตัวแคปค่ะที่เขาได้ทำการตกแต่งไว้เรียบร้อยแล้วค่ะก็จะเป็นแบบนี้ นี่ค่ะจะเป็นเบาะหนัง ภายในแคปที่เป็นสีดำ ปีกตรงนี้ค่ะจะเป็นสีส้มเราก็สามารถเลือกเปลี่ยนได้เช่นเดียวกันค่ะ แอร์หลังค่ะ ตัวนี้ ในนิสสันเกือบทุกรุ่นเขาก็จะมีตัวแอร์หลังมาให้ด้วย เพิ่มความสะดวกสบายให้กับเราค่ะ นั่งได้กว้างขวาง นี่แบบนี้ อาจิชอบมากเลยนะ บันไดเหล็ก แข็งแรงทนทาน แผงประตูด้านนี้ค่ะ ก็เช่นเดียวกันก็จะกระจกบานใหญ่ ตัวเปิดพอดีกับตัวเรา ตัวจับเปิดปิดค่ะ ช่องวางขวดน้ำ1จุดค่ะ ที่สำคัญค่ะ ในตัวซับเสียงตรงนี้ค่ะ เขาก็จะมีเป็นตัวปิดแผ่นอย่างใหญ่เลย มีมาให้ด้วย ก้าวขึ้นมาตรงนี้ก็ได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เบาะฝั่งคนขับค่ะ ตัวเบาะจะเป็นหนังสีดำค่ะ ปีกรับเป็นสีส้ม ปรับเอนได้อย่างนุ่มนวลค่ะ ปรับเลื่อนจากทางด้านหน้าได้เลยค่ะ พวงมาลัยก็สามารถปรับได้เช่นเดียวกัน ดันขึ้นดันลง แบบนี้เลยค่ะ ด้านข้างค่ะ ฝั่งนี้ก็จะมีปุ่ม เปิดฝาถังน้ำมันเชื้อเพลิงด้านหลังค่ะ ตรงนี้ให้เราเพิ่ม1จุด ด้านล่างค่ะ ตรงนี้จะเป็นตัวดึงฝากระโปรงเครื่องยนต์ด้านหน้าค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมเพิ่มเติมภายในห้องโดยสารกันค่ะ ตอนนี้ค่ะ อาจิอยู่ภายในตัวรถของตัว NISSAN NAVARA ค่ะ ตัวนี้จะเป็นตัวเกียร์ธรรมดาค่ะ 6 สปีด เดี๋ยวเรามาดูเรือนไมล์กันค่ะ ในรุ่น SL คันนี้ค่ะ ก็จะมีตัวหน้าตาเรือนไมล์แบบนี้เลย ตรงกลางจะเป็นหน้าจอดิจิตอลค่ะ บอกข้อมูลการขับขี่ของเราตรงกลาง เซตทริปเปลี่ยนทริปได้จากด้านนี้เลย พวงมาลัยค่ะ หน้าตาของเขา ก็จะมีโลโก้ของนิสสันตรงกลาง สัญลักษณ์ถุงลมนิรภัยค่ะ ด้านหลังพวงมาลัยค่ะ ด้านซ้ายจะเป็นการปัดน้ำฝน ด้านขวาจะเป็นไฟเลี้ยวไฟส่องสว่างในการขับขี่ค่ะ ตรงกลางค่ะ เขายังมาพร้อมกับจอค่ะ ที่เป็นจอทัชสกรีน ให้เราเลือกฟังก์ชันในการใช้งานได้อย่างสะดวกสบายค่ะ ช่องปรับอากาศที่หันเข้าหาตัวเราค่ะ สัญญาณไฟฉุกเฉิน ตัวนี้ยังรองรับกับสมาร์ทโฟนด้วยนะคะ ตัวหน้าจอทัชสกรีน มีระบบการตั้งค่า มีโหมด กลางวันกลางคืน หรือจะปรับเป็นอัตโนมัติได้ค่ะ ในช่วงของหน้าจอตรงนี้ค่ะ ตรงนี้ก็จะเป็นช่องเสียบ USB 1 จุด AUX 1 จุดค่ะ เพิ่มเสียงลดเสียงด้านนี้ มาที่ระบบแอร์กันค่ะ ระบบแอร์ค่ะ จะเป็นระบบแอร์แบบมือหมุน สามารถปรับระดับพัดลมได้ถึง 4 ระดับเลยค่ะ ต้องการความแรงแบบไหนสามารถปรับได้เลย ทางฝั่งด้านซ้ายจะเป็นตัวปรับความเย็นค่ะ ทางด้านขวาจะเป็นโหมดของช่องลมค่ะ ลงมาด้านล่างกัน ตรงนี้จะเป็นที่วางของใส่บัตรจอดรถใส่เหรียญหรือธนบัตรของเรา ด้านล่างก็สามารถวางกระเป๋าสตางค์วางโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราได้ค่ะ ก็จะมี power outlet charge ช่องเสียบ USB ตัวเกียร์ค่ะ จะเป็นเกียร์ manual 6 speed ช่องวางแก้วน้ำวางขวดน้ำ2จุดค่ะ เบรกมือ ตัวนี้ค่ะ จะเป็นที่เท้าแขน วางแขนขนาดใหญ่ ตรงกลางค่ะ เขาจะเป็นสีดำ ตะเข็บด้ายสีส้ม ปีกด้านข้างจะเป็นสีส้มค่ะ คือในตัวที่เป็นสีส้ม เป็นเบาะหนังพวกนี้ค่ะ ลูกค้าสามารถเลือกและปรับสีได้ตามความต้องการของท่านผู้ชมหรือลูกค้าเองได้เลยค่ะ ในนี้ค่ะ เขายังมี power outlet charge 1 จุด USB 1 จุด Type C 1 จุด แล้วก็ยังสามารถวางของตรงกลางได้อย่างสะดวกสบายค่ะ เบาะฝั่งผู้โดยสารก็เช่นเดียวกัน เป็นเบาะหนังสีดำ ปีกรับสีส้ม ตะเข็บด้ายสีส้มค่ะ มาที่ด้านหน้ากันค่ะ ช่องเก็บคู่มือเก็บเอกสารสำคัญต่างๆค่ะ ด้านบนค่ะ ที่บังแดดขนาดใหญ่ค่ะ ไฟส่องสว่างภายในห้องโดยสาร กระจกมองหลังค่ะ ตัวนี้ค่ะ ราคา 609,000 บาท เขายังมาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้าค่ะ ระบบเบรก ABS EBD BA ค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้ากันค่ะ อาจิจะพาทุกท่านไปรับชมข้อมูลเพิ่มเติมของห้องเครื่องยนต์ด้านหน้า ของตัว NISSAN NAVARA king cab SL คันนี้กันค่ะ นี่เลยค่ะ หน้าตาของเครื่องยนต์ค่ะ ด้านบนค่ะจะเป็นแผ่นฉนวนกันความร้อนสีดำขนาดใหญ่ค่ะ ด้านล่างค่ะ หน้าตา ใหญ่เครื่องใหญ่ ๆ แบบนี้ค่ะ ตรงกลางเลย จะมีฟอนต์ของนิสสันด้านหน้าค่ะ ตัวนี้ค่ะจะเป็นเครื่องยนต์ดีเซล 2.5 รหัส YD25DDTI แบบ 4 สูบแถวเรียง DOHC 16 วาล์ว เทอร์โบแปรผันอินเตอร์คูลเลอร์ กระบอกสูบคูณระยะช่วงชัก 89.0 คูณ 100.0 มิลลิเมตร กระบอกสูบ 2,488 ซีซี กำลังสูงสุด 163 แรงม้าที่ 3,600 รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด 403 นิวตันเมตรที่ 2,000 รอบต่อนาที ความจุถังน้ำมัน 80 ลิตรค่ะ และจบลงกันไปแล้วค่ะกับ NISSAN NAVARA King Cab SL เกียร์ธรรมดา 6 สปีดคันนี้ค่ะ อาจิจะมาย้ำกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ว่าตัวนี้ราคาอยู่ที่ 609,000 บาทค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาท ผ่อนเพียง 8,910 บาท 84 งวดค่ะ เดี๋ยวอาจิจะให้ท่านผู้ชมรับชมตัวภายนอกตัวรถกันอีกครั้งหนึ่งค่ะ ราคา คุ้มค่ามาก ๆ เลยค่ะ ใช้เงินออกรถเพียง 49,000 บาท ผ่อนสบาย ๆ เพียง 8,910 บาทค่ะ 84 งวด แล้วยังได้รับออปชั่นครบครันแบบนี้เลยค่ะ ท่านผู้ชมท่านใดสนใจสามารถโทรสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ 086-328-9497 ได้เลยค่ะ ขอขอบคุณทางโชว์รูมนิสสัน SK ชัวสาขาบางบัวทองที่เอื้อเฟื้อสถานที่ให้อาจิได้พาทุกท่านมารับชมกับชุดแต่งสวยๆ แบบนี้ค่ะ ของตัว NISSAN NAVARA King Cab SL เกียร์ธรรมดา 6 สปีดค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่เสียสละเวลาในการรับชม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ช่องของอาจิด้วยนะคะ เป็นกำลังใจให้อาจิต่อๆไปค่ะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ